ปวดมากนะโยมสองข้างเลยปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าทิ้งจริง10 กว่าปีเลยนะ
ค่ะ
สองกล่องก็เริ่มดีรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะค่ะ
จากช้าๆนี่จะจำวัดแล้วลุกขึ้นมาจะเดินลำบากก็ดีขึ้นหัวเข่าก็ยังกรึบกรึบอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ดีขึ้นแต่ข้างนี้ยังดังอยู่นะ
ค่ะค่ะ
ข้างนี้ก็ค่อยชั่วแล้ว
อ๋อ
เข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยปวดประมาณ2
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อมซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อืม
ก็ดีบูลนี่ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้เต็ม100อะครับ
โอ้โฮ
คือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
โอ้โฮ
<laughs>
ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ ตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดมันก็เริ่มบวมทำยังไงดีเนาะเขาก็แนะนำให้ผ่าให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนประทับใจที่ว่าเขาดีจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว จะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะดีอะเหมือนกับเราอะได้เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อ๋อ
พี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อะที่ได้มาเจอดีบูล
อืม อ๋อค่ะ
มันเป็นบุญจริงๆแต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนอะต้องลองดูจริงๆปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะล้าวไปที่ขาหนีบแล้วก็ล้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
อืม ค่ะ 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 อื ม
ผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3 เพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้แล้วพี่ฟังเปิด
ค่ะ ผ่าสะโพกอืม
YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่าปกติผมเดินไม่ได้
อะฮะ อือฮึ
ตอนนี้ผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเขาก็บอกว่า
อ๋อเขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่าอายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูลหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูลพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูลคืออะไร
อือฮึๆ อ๋อค่ะ
ค่ะ
หัวเข่านี้มันบวมเป่งเลย
ค่ะ
แล้วก็เดินลำบากรู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3ปีเนาะ
ครับเขาถามว่าลุงผ่าไหม ก็เมื่อมันปวดมากๆ ก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าใบนัดผมก็ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น มาเจอดีบูลเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับข้อซองที่3ซองที่4เอ๊ะไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่ามันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมี5ซองนะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เออใช่จริง ๆ ด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5ซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ปวดข้างในแทบจะไม่มีนะ